ก
อากา
จอ
อาตา
ดอ
อาดา
ตอ
อาตา
ปอ
อาปา
อ่านเองสิคะกอากา
โตอากา
จอ
โตอาจา
ดอ
โดอาดา
ตอ
โตอาตา
ปอ
ปออาปา
กา
กา
จา
จา
ดา
ดา
ตา
ตา
ปา
ปา
อ่านเองค่ะ กา
กา
จา
กา
ดา
ดา
ตา
ปา
กอ
กออากา
ดังๆหน่อยค่ะ
กออากา
จอ
จออาจา
ดอ
ดออาดา
ตอ
ตออาตา
ปอ
ปออาปา
กา
กาอากา
กา
กา
จา
จา
ดา
ดา
ตา
ตา
ปา
ตา
อ่านเองค่ะ กา
กา
จา
จา
ดา
ดา
ตา
ตา
ปา
ปา
อา
จา
อ่านเอง จออาจา
จออาจา
ดอ
ดออาดา
ตอ
ตออาตา
ปอ
ปออาปา
อ่านเอง กา
กา
จา
จา
ดา
ดา
ตา
ตา
ปา
ปา
อ่านเองได้ไหม กา
กาตา
จา
จา
ดอเด็ก ดออา
ดาตออาตา
แล้วก็ สุดท้ายปอปา
ปา
ปออะไร
ปออาปากออากา
จอ
จออาจา
ดอ
ดออาดา
ตอ
ตออาตา
ปอ
ปออาปา
กา
กา
จา
จา
ดา
ดา
ตา
ตา
ปา
ปา
อ่านเองค่ะ กา
กาปา
จา
จา
ดา
ดา
ต่อเต่าก็เป็น
ตา
ปอปลาก็เป็น
ตา